กำยานมันไอ้นี่ต่อไป
แล้วก็ ทำให้สุขภาพการ
ต้องบอกเพราะว่าต้องจัดตั้ง
ฆ่าเขา
มีประ
เพราะฉะนั้นจริงๆเราตั้งภาระหรือเปล่านะคะ
ประธานมีรองประธาน คือ หลวม
ข้อมูลว่าเขาเขาได้กำไรปีละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะเป็นในปีห้าสามเนี่ยกำไรของหกบริษัทบุหรี่ที่ทำลายสุขภาพเรากำไรมหาศาลเพราะฉะนั้นเรื่องทีมแล้วก็ทำแผนออกมานะคะนี่คือทีมทำงานเมื่อครั้งแรกนะคะเราก็มี ไสยศาสตร์นิดหน่อยนะคะไปประชุมในห้องที่เชียบชื่อว่ากลยุทธ์การทำงานออกเป็นสี่กลุ่มนะคะมีทีมกฎหมายนะคะซึ่งมีคุณจิรวัฒน์อยู่นะคะแล้วก็มีทีมอาจารย์ประกิตนะคะนักกฎหมายจากธรรมศาสตร์จากจุฬามาช่วยทำเรื่องข้อมูลให้การในชั้นศาลมีคุณบางออนเคยเห็นนะคะเคยแล้วนึกถึงอันตรายไหม เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นึกถึงอันตราย พอนึกถึงอันตรายแล้วนึกถึงการเลิกหรือเปล่าพบ การให้ความรู้เรื่องพิษภัยของบุหรี่นะคะโดยเฉลี่ยสองด้านแล้ว แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับรางวัล World No Tobacco Day Award จากองค์การอนามัยโลกไปรับรางวัลที่ศรีลังกาเพราะฉะนั้นยิ่งย้ำเตือนว่าสิ่งที่ท่านข่าวกับบริษัทไม่ใช่ให้ข่าวกับสื่อมวลชนนะคะก็ลงใน ทั้งสื่อทีวีวิทยุข่าวหน้าหนึ่งไทยรัฐนะคะอันนี้เราก็สร้างเอานักศึกษาหนึ่งร้อยสี่สิบคนไปล้มที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ให้เห็นว่าบริษัทบุหรี่ฆ่าคนตายวันละหนึ่งร้อยสี่สิบคนนะคะนอกจาก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การพิมพ์สิบซองเป็นคาร์ตันในหนึ่งซองไปสร้างภาระความยุ่งยากนะคะให้กับบริษัทบุหรี่